สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจี๊ยบฟอร์ดปทุมอีกแล้วนะคะค่ะแล้ววันนี้นะคะเจี๊ยบก็อยู่ที่โชว์รูมนะคะที่เจี๊ยบเป็นที่ปรึกษาการขายนะคะนั่นก็คือโชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะเจี๊ยบมีรถคันนี้ค่ะจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะตัวนี้นะคะก็คือ Ford Everest Bi-Turbo Titanium Plus นะคะ ค่ะตัวนี้นะคะราคาของเขาอยู่ที่ 1,799,000 บาทนะคะ ราคาขนาดนี้เนี่ยมีออปชันอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเจี๊ยบจะพาไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 ไบเทอร์โบนะคะ เป็นเทอร์โบคู่นะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 213 แรงม้านะคะกำลังแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีเทคโนโลยีในการช่วยการขับขี่อัจฉริยะนะคะ ก็คือมีระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินะคะ พร้อมระบบจับคนเดินถนนนะคะ มีระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างอัตโนมัตินะคะ มีระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางรถทิศทางรถนะคะ มีระบบปิดเปิดไฟสูงอัจฉริยะอัตโนมัตินะคะ พร้อมทั้งระบบการแจ้งเตือนการชนด้านหน้านะคะ มีระบบแจ้งเตือนการขับขี่นะคะ ค่ะ ข้างตัวรถนะคะจะมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะคะ ล้อตัวนี้เป็นล้ออัลลอยขอบ 20 มาพร้อมยางขนาด 265/50 R20 นะคะ ค่ะ ระบบภายในความสะดวกสบายนะคะ กระจกหน้าหลังพร้อมระบบปิดเปิด สัมผัสทุกบานนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถตัวนี้บ้างนะคะ ว่าภายในของรถตัวนี้มีอะไรบ้างนะคะ
ภายในนะคะตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยเน้นผ่อนแรงแบบไฟฟ้านะคะและมีปุ่มฟังก์ชันในการ control เครื่องเสียงแอร์รถยนต์นะคะ พร้อมถึงระบบโทรฉุกเฉินอัตโนมัติให้ลูกค้านะคะมาพร้อมกับจอขนาด 8 นิ้วนะคะที่มี สามารถเป็นแผนที่นำทางได้นะคะมีลำโพงถึง 10 ตำแหน่งนะคะสำหรับระบบเครื่องเสียงของเขานะคะตัวนี้กระจกทุกบานจะเป็น ระบบไฟฟ้านะและสำหรับวันนี้นะคะคลิปที่เจี๊ยบได้ลงไปนะคะหากมีใครสนใจออกรถครอบครัวนะคะเจี๊ยบก็มาปรึกษาเจี๊ยบได้นะคะไม่ว่าจะเป็น เทคโนโลยีของเขานะคะ หรือแคมเปญหรือราคารถส่วนลดของชุดแต่งมีอะไรบ้างนะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ แล้ววันนี้เจี๊ยบขอฝากกดไลค์กดแชร์เพจเจี๊ยบฟอร์ดปทุม รวมถึง YouTube เจี๊ยบฟอร์ดปทุมนะคะค่ะ สามารถออกรถได้ทุกจังหวัดเลยนะคะ ตัวนี้เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นสัญญาให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เรื่องการรับรถนะคะ เจี๊ยบมีบริการส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านนะคะ วันนี้เจี๊ยบขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ